ไป ม่อนเดิน ศึกใหญ่ศึกใหญ่
แล้วโอ้โห มันวางผิด แล้ว มันวางผิดมันก่อนว่า มันต้องวาง ใครวางมั่ง
อ่ะม่อนเดิน
เดิน
วันนี้จะชนะกันไหมเนี่ย
ว่า ใครวาง
อ้าวเดิน
มันเดินกินไม่ได้เลยผมพูดเลย
หมากฮอต 8ตัว เดินคนละตัว
ไม่ ว่าวางมา
เอา
ถ้าไป มันจะกินไม่ได้จริง
เดินคนละตัว เอาเดินมันเดิน เอามันขยับแล้วมันขยับแล้วเอกเดินมั่ง เขาก็กินดิ
ม่อนกิน
มันกินมันกิน
กินกินกินเลย
เอ้ยมันเป็นเอาออกด้วยดิ
กินไม่ได้
กินไม่ได้
กินไม่ได้อีกอีกอย่ามั่วอีก
ไหนบอกว่าเล่นเป็น เอาเดินเดินตัวอื่นเดินตัวอื่น
เอกเดินดิ
เอ้ยมาแล้วฮะ มาแล้วของแท้ของแท้ นี่คืออาจารย์หมากฮอต แห่งยุค เขากินดิ ไปแล้วครับไปแล้วครับ <laughs> เอาเขาจะกินแล้วหลบดิหลบดิเอกมองก่อนดิ
แต่
เขากินนั่นน่ะตัวนั้นน่ะ
ตัวไหนตัวไหนมอง เอา
ม่อนกิน กิน กินเลย
เอาออกด้วยสิ
มันเจ๋ง
เขาก็ยังเดินเป็นนะ ไม่ธรรมดานะฮะ
อ้าว
ใส่ดีๆม่อนใส่ตรงตารางไว้ดีๆ
ตรงกลาง
ตรงกลางดิ
ใส่ตรงกลาง
ตรงกลางช่องเลย
แล้วมันไม่จับตัวนี้มันมาจับตัวพี่ได้ไง
เอ
ตรงกลาง ตัวลีโอนี่
อ เอาแล้ว
พี่
เอกอยู่เฉยๆ เดินตัวอื่น เอาแล้วฮะเอาแล้วเอาแล้ว เอามอนเดิน
เฮ้ยของเขา เดินของเขา
นั่นแหละ
เดินของตัวเองดิ
มันฟาวอ่ะม่อน
เอาวางเอาเอกเดิน
เพราะว่า แต่ว่า
เอาแล้วเอาแล้วเอา
เดินเดินด้วย
ไม่ได้ไม่ได้
เอามอนเดิน
ม่อนเดินไป
ต้องเดินของตัวเอง
เดินของตัวเอง
ม่อนเชื่อพี่ว่าเดี๋ยวพี่บอกให้นักบาสทุกคนเล่นหมากรุกไม่เป็น
เอาเอกเดินเอกเดิน
พี่ไป แล้วมันไปจับตัวไหนนะ
เอาแล้วเอาแล้ว
ตัวนะ
จับปลาขาวตัวนี้พี่
เอามอนเดิน
ผมไม่กลัวหรอก
มอนเดินมอนเดิน
เดิน
ตัวนี้ ตัวนี้ครับ
นะ ตัวที่มันรู้อ่ะ
เฮ้ยมอนฉลาดด้วยเอกเดินตัวอื่นนะตัวมอน
เออแต่พี่ยังโอ้โหขอโทษนะ
ตัวนั้นเขากินนะเดินตัวอื่นดิตัวล่างเยอะแยะตัวล่างเยอะแยะตัวนั้นเขากิน ไม่ใช่ พอเดินแล้ววาง เอามอนเดิน
ฮะ
เอาแล้วฮะ
เอา
เอาตาเอก มอนบอกพี่เอกเดินดิ
เอกเดินนี่
เดี๋ยวพี่ใจเย็นพี่หมัก โอ้ พอยัง
อ่ะวาง เอามอนเดิน
เดินไม่ได้
เอาเดินได้สิ
เดินไม่ได้
เอาเอกเดิน
เดี๋ยวให้มันเดินเร็วใช่ไหม
น้องมอนเดินแล้วเอกเดิน เอก เอาคิดก่อนคิดก่อนเอา วันนี้ไม่ชนะกันหรอกฮะ
เดี๋ยว มันเดินเสร็จไปแล้วนะ เดินพี่ไป
อ้าว อย่างนั้นสบาย
กิน กินเลย
กินเลย
<laughs> มอนเดิน
เดิน
กิน
เอามอนเดิน
กิน
มันเป็นไง
กิน
แบบไม่ธรรมดาแล้ว
กินตัวนั้นดิเขาเดินให้มึงกินอ่ะเข้าฮอตดิ
มันไม่ธรรมดานะ
อย่าเพิ่งจะบอกอย่าเพิ่งบอกหยิบออกด้วยหยิบออกด้วย
เอาฮอต
บอลเข้าฮอตเลย
อ้าวมาเป็นฮอตแล้วฮะตัวหนึ่งเอาเอกเดินทีเนี้ย อ้าวเอามาเดิน เป็นไงล่ะเอาออกด้วยเอาออกด้วย
เอามาเอามา ตัวเมื่อกี้อ่ะที่เขากินอ่ะ
<laughs> เอา
ตีเข้าพี่
เอา
ตีเข้า
เก่งไม่ได้เก่งนะฮะ อาศัยโกงเก่ง เอามอนเดิน เอาแล้วเอา นี่แน่เป็นไง เป็นยังไง เอามอนกิน
พี่ไม่ออกไม่ออกทางนี้
เอกปล่อยมือปล่อยมือน้องจะเดิน
เอาว่าม่อนเดิน
เอามอนเดิน
เดินนี้
มอนเดินเร็ว
เดิน
เดินนี้
ม่อนเดินไม่ได้
เอาเดินได้สิกินดิ นั่นแหละ ตัวเมื่อกี้แหละ อ้าวต่างคนต่างไม่กินกันนะฮะดูเชิงดูเชิง เอามอนเดิน
เดินเดิน เดินไม่ได้
เอาต่างคนต่างไม่กินอากาศนี่ก็เดินน็อตอยู่ตัวเดียว เอา วันนี้สงสัยจะไม่จบ
เดิน
เอามอนเดินเดินไป สงสัยจะไม่จบวันนี้ เอากินกันสักทีเถอะ กิน
มันเดินแล้ว
เอกกินเอา
ม่อนไทยที่ว่าเขาเรียกหมากอะไร
เอามอน
ม่อนรู้ว่า ไม่ที่ว่าม่อนเดิน
มอนกินแล้วกินหยิบตัวออกด้วยมอนหยิบตัวนี้ออกหยิบตัวนี้ออกด้วย
เออ
หยิบออกมา
อันนี้ว่าพี่หมากไหนพี่รู้
เอา ตาเอก
ถ้าเล่นอย่างนี้ไม่จบหรอกพี่เชื่อว่าอายพูดเลยอะมันเดินได้แค่นี้ ม่อนเดินได้ไงวะ คือม่อนเดินพี่ให้พี่ไปได้แค่นี้
เอามอนเดิน
พี่เชื่อม่อนเลย มันเดินได้สองครั้ง
หยิบออกหยิบออก
พี่ม่อนเลย
ม่อนหยิบมากินแล้วหยิบมาให้กูมา
ฮะ
หยิบมาให้พี่มา
หยิบอะไรอะ
เออหยิบมา
ป๋า
เอาตาเอกเดิน กินสองเอ้ยเอกได้กินสองว่ะ หนึ่งสองเอ้ยแน่นอนโถนู่นนะข้ามสามตาแล้วนะ ผมไม่เก่งครับผมโกงเก่งฮะ
แต่ม่อน เดินหมากนั่นนะม่อนรู้ว่า
เอามอนเดิน
ที่พี่ไม่กล้าพูดอะไร
เดินเหรอ
ใช่
เขาว่า
เอาเอกเดิน
ม่อนรู้ว่าม่อนเดินหมากอะไรที่ม่อนเดินเนี่ย หมากน่ากลัวนะม่อนเดินเนี่ย เดี๋ยว
เอาตามอน
ไม่ใช่ เดี๋ยวพี่เฉลยให้ฟัง
เอาตาเอกเอา โอเค วาง
ม่อนเดินแบบไม่โกง
ใส่ฮอตใส่ฮอต
เดี๋ยวพี่ทำอะไร
เดี๋ยวมอนเดินตามมอนตามมอนก่อน
มันมีภาษาอังกฤษ
เอามอนเอา มอนเดินแล้วตาเอกเอา
ม่อน มาน่ากลัวเลยพี่เชื่อ
เป็นไงโหดจัดนะจับกินด้วยนะ
เดี๋ยวพี่เดินไม่ตามพี่จำได้ แต่พี่เล่น
อ้าว
ไม่ค่อย
มอนเดินเอามอนเดิน
อะไรนะ
มอนเดินเลย
หมา infinity ที่ม่อนเล่น นั่นแหละคือหมาที่ม่อนเล่น หมา infinity
อ้าว
พี่เล่นหมากวานิพก
ตาเอกเอา
เดี๋ยวม่อนรู้นะนี่เขาเรียกหมากวานิพก
โอ้หมากวันนี้พก
ที่ผมเล่น หมากวานิพกเดินได้ทีสองตา
เดินได้ทีสองตาโอ้นู่นครับกระโดดไปนู่นนะกินสามครับ <laughs> น่าจะหมดเดี๋ยวนี้นะ
เขาเรียกหมากวานิพก
กินตรงไหนวะ
ม่อนเชื่อพี่ แต่ม่อนเดินหมากนิรันดร์พี่จบประเด็นให้เลย
เอามอนเดินทีเนี้ย
หมากที่ม่อนเดินนะหมากวานิพก หมากวานิพก
เอามอนเดิน
คือหมากม่อนเดินสองหมาก อย่างที่พี่รู้เนี่ยแต่หมากคือหมากพี่หาย
เอามอนงงแล้ว
พี่
เอากินไม่ได้
คือม่
กลับมาก่อนกลับมาก่อน
อนเดิน
เดินตัวอื่นเดินตัวอื่น
หมากแบบเดินหมากแบบ
เอามอนเดินเร็ว
ทางขวาอย่างเดียวอ่ะ เชื่อนะ
มอนตามมอนตามมอนให้มอนเดินก่อน
ม่อนเดิน ม่อนเดินเลย แต่อย่าไปจับตัวของพี่เลยนั่นคือผิดที่พี่บอกอ่ะ แต่จริงก็ไม่ต้องจับนะ
เดินเดิน
เดินเลยอะไรก็ได้
เออเอกเดินกินสิเขาให้กินนะนะ
เดินเลย เดินเนี่ย เดินเลยอ่ะเดินเลย
เดินตัวเดียวครับวันนี้ไม่ชนะกันหรอก เอาเร็วจะจบไหมมอนเอาเดินเร็ว นั่นแหละนั่นแหละเอาสวยงามเอากินแล้วออกเอาออกด้วยกินแล้วเอาออกด้วยเออหมดปิดแล้ว
ม่อนไม่ธรรมดานะ
<laughs> กินให้เลยไม่กินเหรอ เอา ตามมอนเดิน
มันไม่ค่อยเล่นไก่ไอ้ดาวเนี้ย
ตามมอนเดินเอา
ไม่ค่อยเล่นยังไงไม่รู้ มันเล่นใช้หินนะพี่แพ้เลยใช่
เอาตาเอก
อ่า
อันนี้ก็เดินอยู่ตัวเดียวเอามอนเดิน มอนเดินเร็ว
ไม่ใช่เดินนี่อย่าไปจับ
มอนสีแดงของมอนสีแดง
เออสีแดง พี่หมากวันนี้พกที่พี่รู้
มอนเดินเอา
หมากวันนี้พก
เดินถอยหลังได้แล้ว
หมากวันนี้พกที่พี่เดิน
เดินเร็ว
ถอยหลัง
นี่ เอากินแล้วเอาออกด้วย เออ
ฟาวแล้ว
อ้าวงานเข้าแล้วเอา
อันนี้พี่ฟาวนะฟาว
กินคืนดิ
พี่ฟาวนะพี่กินคืนขอบคุณเขาเลย เอาฮอตเลย
เอากินแล้วครับฮอตเอาม่อนเดิน
นั่นแหละเจ้าตัวนี้
อ้าวม่อนกินแล้วเอาออกด้วย
กินนี่
ม่อน
กินเลย
กินแล้วเอาออกด้วย
ม่อนกินตัวเองเหรอพอจบเลย
เอาเอกเดินทีนี้เอกเดิน
ก็ ม่อนรู้มัน
เอกเดิน
เดี๋ยว ม่อนไปเดินไว้ ไปกิน มันดูผม
อ่ะม่อนเดิน
ไปวางผิดตาไว้ผมยื้อ
มอนเดิน
ม่อนเดินตัวของม่อนดิ
ม่อนเดิน แล้วเสร็จพี่เสร็จเล่นได้พี่ยังงงตัวเองเลยมันวางผิดตาใช่บ๊อบไอ คือมันวางแล้วไปเล่นกันได้ไงวะแต่พี่รักม่อนด้วยไปคุยเล่น
เอา เอาม่อนเดินไอเอกเดินเร็ว
อันนี้นะพี่เดินนะ
ไอตัวนี้ไม่เกี่ยว
เอาเลยไม่เกี่ยว
เดินตัวนั้นแหละ
มันไม่ได้หรอกว่ามันเดินอยู่ที่ว่า
ใครจะชนะเอา
เดินอย่างนี้แหละ
ม่อนเดินทีเนี้ย
ม่อนเดินเดินอยู่อย่างนี้
เดินอย่างเงี้ย
ไปเล่น
ไม่ใช่ของม่อนสีแดง
เดิน แล้วทำไงวะ
เอา เอกเดิน
พอแล้วม่อนแพ้พี่
โอเค เสมอเสมออ่ะนักกีฬาจับมือนักกีฬาจับมือก่อน
ไปทำไม จับมือแต่ละเก้ากันวางกระดานบาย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 
โอเค bye bye ก่อน เอก bye bye ทางนี้
บายบาย
เอกอย่าไปทำน้อง
ไม่แกล้งหรอก นั่นแหละบายบาย
มานี่หันมา
เอ อ
bye bye ให้กล้องก่อน
ม่อนเนี่ยพี่รักม่อนตรงไหนอะ
รักตรงไหนครับ
ม่อนเนี่ย คือม่อนนั่นเล่น
รักตรงไหนครับ
พี่ทับถือม่อนเลย
เออ
ม่อนเล่นได้ไงวะ
เออหันมา bye bye ให้กล้องก่อน
นับถือเหรอ
bye bye ก่อน
พี่รักม่อนนะ
นับถือผม
นับถือพี่สงสาร
นับถือผม
นับถือเลยม่อนไม่ต้องมาธรรมดาแล้วม่อน
โอ้โห
นับถือผม
ม่อนไม่ธรรมดาแล้ว
มา bye bye ก่อน bye bye ก่อน
บ๊ายบาย
เดี๋ยวพี่สอนไอเจโย่นะ
นับถือผม
คนนั้นแรง